ข่าวดีอนุมัติหลักการเพิ่มค่าทำศพเงินสงเคราะห์ประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา40 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวน
ำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา
และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่ประชุมครม.อนุมัติหลักการประกันสังคมเพิ่มค่าทำศพเป็น 25,000 บาท เงินสงเคราะห์เป็น 8,000 บาท ให้ผู้ประกันตนมาตรา40 วันที่ 12 ตุลาคม 2563 นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติหลักการร่างพระราชฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบ ประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขและสิทธิในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตน ซึ่งสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เป็นการปรับปรุงอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนเกี่ยวกับเงินค่าทำศพและเงินสงเคราะห์กรณีถึงแก่ความตายสำหรับบุคคลซึ่งไม่ใช่ลูกจ้างแต่สมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 สำหรับอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนใหม่ที่ปรับปรุงเป็นดังนี้ ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ 70 บาท หรือเดือนละ 100 บาท ถึงแก่ความตายอัตราเดิมจะได้รับเงินค่าทำศพ 20,000 บาท เพิ่มขึ้นเป็น 25,000 บาท และเงินสงเคราะห์อัตราเดิม 3,000 บาท เพิ่มขึ้นเป็น 8,000 บาท ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละ 300 บาท เมื่อถึงแก่ความตายอัตราเดิมจะได้รับเงินค่าทำศพ 40,000 บาท อัตราใหม่ 50,000 บาท ทั้งนี้กระทรวงแรงงานได้มาตรการรายรับของกองทุนประกันสังคมจากการจัดการเก็บเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา40 ข้อมูลณวันที่ 30 เมษายน 2563 รวมมีผู้ประกันตนทั้งหมด 3,353,939 คน จัดเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนในปี 2562 ได้จำนวน 1,557 ล้านบาท และเงินสมทบจากรัฐบาล 779 ล้านบาท มีการจ่ายประโยชน์ทดแทนให้กับผู้ประกันตนที่ถึงแก่ความตายเป็นเงินค่าทำศพและเงินสงเคราะห์ประจำปี 2562 จำนวน 200 ล้านบาท และเมื่อจ่ายประโยชน์ทดแทนในอัตราคาดว่าในปี 2563 ถึง 2564 กองทุนประกันสังคมจะต้องจ่ายเงินค่าทำศพเพิ่มขึ้นประมาณปีละ 77 ล้านบาท และเงินสงเคราะห์เพิ่มขึ้นปีละ 93 ล้านบาท และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะครม.อนุมัติหลักการเพิ่มค่าทำศพเงินสงเคราะห์ประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา 40 และหากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ